กรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ
แพทรู้แล้วค่ะว่าเราจะทำยังไง
แกคิดมากเกินไปหรือเปล่าวะ คุณประทูก็ไม่ได้ไล่แก แต่เขาคงจะไม่มีงานให้พวกเราทำจริงแล้วก็ได้นะเว้ย
แกไม่รู้แกอย่าพูดเลย
คุณกฤษรู้คุณกฤษก็บอกมาสิครับว่ามันคืออะไร
ก็ พทูกับแฟนเขา
ฮะไม่กล้าบอกแปลว่า ก็แปลว่าไม่กล้าบอกไง
ผมก็นึกว่ารู้ เฮ้ย แล้วแกจะบอกได้ยังวะว่ามันเรื่องอะไร คุณมาทูกับแฟนเขาทำไมวะ
ก็ สวัสดีครับดา
กฤษ คุณแพทอยากส่งงานเข้าประกวดงานแฟชั่นดีไซน์ที่กฤษประกาศในวิทยุนะคะ
เออแล้ว คุณแพทเขารู้เรื่องการประกวดได้ไงครับ
เขาถามว่าคุณแพทรู้เรื่องประกวดได้ยังไง
เออ เฮ้ยเก่งมาก คุณดาบอกคุณกฤษว่าคุณแพทได้ยินจากวิทยุของอ้อยเด็กที่บ้านค่ะ
คุณแพทได้ยินจากวิทยุของอ้อยค่ะ
อ๋อ เอ่อถ้างั้นผมจะเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปให้คุณแพทที่โรงงานนะครับ
เอามาให้ที่โรงงาน คุณแพทบอกว่าไม่เป็นไรค่ะส่งแฟกซ์มาก็ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณดาเขาว่าไงวะ
คุณดาเขาอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับการประกวดแฟชั่นดีไซน์ที่ฉันประกาศไปนะ
ที่โรงงานจะส่งประกวดเหรอครับ
คงอย่างนั้นนะ
ฉลาดมากเลยอ้อย คิดได้ยังไงเนี่ยว่าฉันบอกว่าได้ยินมาจากเธอ
คิดอะไรอะคะคืออ้อยจะบอกว่า อยากเข้าห้องน้ำอะค่ะไม่ไหวแล้วไปก่อนนะคะคุยกันอยู่ได้โอ๊ย ทำอะไรอะพี่เจิด
ออกแบบเสื้อผ้าอยู่จ้า
วาดที่เสร็จก่อนก็ได้แล้วค่อยเอามาให้ฉันดู
เนี่ยเสร็จแล้ว นี่ดูไม่ออกเหรอว่าเสื้อผ้าที่พี่วาดมันเป็นยังไง
ดูออกจ้าดูออก เสื้อเชิ้ตแขนสั้น กางเกงขาสั้น ขาเล็กๆแบบที่วัยรุ่นเขาชอบใส่กัน พี่เนี่ยแนวจริงๆเลยนะจ๊ะ
เก่งมากเลยที่ดูออกด้วย แล้วยังบรรยายได้ขนาดนี้โอ้โห นี่ขนาดพี่เองนะยังดูไม่ออกเลยว่าพี่วาดอะไรลงไปบ้าง
เอ้า เอ๊ะ แล้วจู่ๆเนี่ยพี่มานั่งวาดรูปออกแบบเสื้อผ้าอะไรนี่ทำไม
ก็คุณแพทเขาประกาศว่าจะส่งผลงานของโรงงานเข้าประกวด แล้วก็ใช้ปทูเป็นคนออกแบบ พี่ก็เลยลองออกแบบให้ปทูดูเผื่อจะใช้ได้ พี่จะได้เปลี่ยนจากยาม มาเป็นนักออกแบบดูบ้าง
ไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนามาแต่ตาเนี่ยต่ำต่ำนะ คิดได้ยังไงอะว่าจะให้นางประทูเป็นคนออกแบบ สู้คุณอัมพลก็ไม่ได้ ส่งประกวดเหมือนกันแต่จ้างดีไซเนอร์ที่จบจากฝรั่งเศสมาออกแบบให้ ไม่ต้องบอกพี่ก็คงรู้นะจ๊ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาเล่าไม่ต้องมาพูดถึงโรงงานของคนอกตัญญูให้พี่ฟัง อยากให้พี่โกรธอีกหรือไง
ฉันไม่พูดถึงโรงงานคุณอัมพลแล้วก็ได้ ฉันไม่อยากให้พี่โกรธหรอกนะจ๊ะ พี่โกรธทีงอตั้งนานกว่าจะหาย เรากลับบ้านกันเถอะนะ ไป
จ้ะ แม่ค้า ตังอยู่นี่นะ
ขอบใจมากนะวิไล วิไลโทรมาเล่าให้ฟังว่า นางแพทลูกไอ้ป้องประกาศในโรงงานว่าจะส่งงานเข้าประกวด แต่จะให้พัทูเป็นคนออกแบบชุดที่จะส่งประกวด
แต่พวกไอ้ป้องกับลูกเมียมันไม่ใช่คนโง่นะคะ ยังไงมันก็ต้องมีแผนอะไรแน่ๆ
นี่คุณไม่เชื่อว่านางแพทจะให้ปทูออกแบบเสื้อผ้าให้จริงๆอย่างนั้นนะ
ไม่เชื่อค่ะ อย่าลืมสิคะว่านางแพทนี่ก็จบแฟชั่นดีไซน์จากฝรั่งเศสอะยังไงมันก็ต้องออกแบบเองอยู่แล้วอะ ส่วนเรื่องปลาทูออกแบบเนี่ยก็อาจจะทำเป็นแค่ปล่อยข่าวลือเพื่อหลอกล่อให้คู่แข่งตายใจแล้วก็ไม่สนใจผลงานของโรงงานมันก็ได้
ที่คุณพูดก็มีเหตุผล ถ้านางแพทมันเจ้าเล่ห์ขนาดนั้น ผมก็ต้องรู้ให้ได้ว่ามันมีแผนอะไร
เฮ้ยปะทู ปาให้มันลงถังขยะหน่อยได้ไหมวะ
งั้นเธอก็ช่วยเอาไปเททิ้งให้หน่อยสิ ฉันจะได้ปาลงถังขยะได้
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อโรงงานเนี่ยฉันไม่ยอมนะเนี่ย
คิดไม่ออกก็หยุดคิดก่อนเถอะปะทู
ยิ่งหยุดคิดก็ยิ่งเสียเวลา ฉันกลัวว่าจะทำไม่ทันวันส่งประกวดอะ
เสื้อผ้าแค่ชุดเดียวเอง เธอออกแบบเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ
มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดนะพร พอออกแบบเสร็จก็ต้องตัดแบบ ตัดแบบแล้วก็ต้องหาผ้า หาผ้าแล้วยังต้องตัดเย็บอีกอ่ะแล้วยังต้องหานางแบบอีกด้วย
แกหานางแบบอยู่แล้วปะทู อืม นี่เลย
โอ้ย ใช้ได้เลยชม เฮ้ยเยี่ยมเนาะทู
อืมโอเค ใช้เป็นนางแบบโฆษณาถังขยะได้ แต่ให้ไปเดินแบบจริงๆอะไม่ได้หรอกนะ
แหมฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ให้ไปจริงๆฉันก็ไม่ไปหรอก แต่ถ้าเกิดว่าให้ไปต่อยมวยนะ ก็ไม่แน่
แต่ยังไงพรุ่งนี้ที่โรงงานมีคัดตัวนางแบบ เธอลงมาด้วยนะชม
คัดตัวพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ มานะ
No way แปลว่าไม่มีทาง
พวกเธอคุยกันไปก่อน ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
ปลาเต็มที่เลย
เดี๋ยวก่อนพร พรุ่งนี้เธอไปด้วยนะ
คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบเจอกัน ต้องโทษฟ้าที่แกล้งนำพาให้มารักกัน ฉันก็ควรจะโกรธเธอ เธอก็ควรจะเกลียดฉัน ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ใครหรอ
ก็เธอน่ะคนสำคัญของใครอีกตั้งร้อยพัน ใครก็